หัวเอาดิ
ปาดเป็นปลาเลย
พี่
พุ่นห่อเสือเลยบาดนี้
ตาบ้าง โอ้
มึงนี่ล่ะ
หลายคักหลายแน่พี่น้อง
ปลาเห็ดกอครับ ไปอยู่พุ่น พี่ทั้งพี่ครับบืดอาดมีแต่เห็ดกอเด้อครับนี่บ่แม่นเห็ดแดงเด้อนี่ พุ่น
เห็นป้าเห็ดตัวมีแต่ดอกเขาแต้ม
นี่ครับคือผลงานมื้อนี้ครับ เห็ดกอ ได้หลายแต่เห็ดกอครับ ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องร่วมวิถีชนบทคนอีสานอีกเช่นเคยนะครับ มื้อนี้กับพาพี่พาน้องมาลองเมือง ป่าเห็ดดงใหม่เนาะครับ สิมีเห็ดหยัง ก็มาลุ้นมาเมืองนำกันครับ มาดงใหม่ครับลองมาดงใหม่ทางใหม่เมืองครับ สิหมานหรือบ่หมานคือเก่านะครับ ตามลุ้นตามเมืองกันไปยาวๆครับ ดงทางนี้บ่เคยมาจักเที่ยมาลองเมืองครับ แล้วก็นี่ดอกหนึง ตุ่มๆงามๆ ครับเป็นเห็ดทางนี้ดอกแข็งดี ทางนั้น ได้หลายปานใดล่ะ
มาแต่สิได้ มาแต่สิมา
ตัวเป็นปลาเลยป่ะนี่
เป็นปลาเลย เพิ่งเข้ามาใหม่ เห็ดกอ กอแดง
ครับ มีแต่ดอกแข็งๆ
ฝุ่นฝุ่นกักสากเลยหลายค่ะ ดอกนี่
พี่เอาดอกงามๆ
ท่านแม่นั่นฝุ่นสามสี่ดอก
พี่
เออมันเป็นปลาเลย
อืมมันมันงามมีแต่ดอกงามๆเลยเห็ดกอ
เห็ดกอ
เห็ดก่อแดง
อืมเอ้ย เขาเจ้าเอาแตะดอกงาม ดอกงามมันจะเอา มันเป็นหมูแล้วนี่เนาะ
เดี๋ยวอยู่
ขนาดเท่าแล้วมันยังอันดีอยู่ไหม
มันแข็งบ่แตก
มันสิแม่นเห็ดกออยู่ดี
อืมอืมเห็ดเห็ดกอนั่นแหละ
ฝุ่นจีหนึ่งนี่นั่นจีหนึ่ง แม่นนี่จีหนึ่ง จีงามงามจีนี่
ถอไข่ตุ่มๆงามๆครับ ดอกงามๆอยู่
กำลังตูนขี้ดิน
เห็ดหยังกระทั่งนั้น เห็ดกอ
จ้าก้อบ่ก้อเหรอ
กำลังผลดิน
ก้อเนี่ย
นี่หมู่หนึ่ง
แต่มันมากกว่าของ
แดงจึงคืงอยู่
ที่เขากองไว้เต็มอยู่ที่เขาบ่เอา
พี่
เขาเพื่อถิ่มมามันเถาบ่
ดอกงามๆครับเห็ดกอเห็ดกอ
นี่เนี่ย ข้าวถิ่มไหม
ดอกงามครับแดงจึงคืงเลย
เขาเพื่อถิ่มหลายหลายเนี่ย
แข็งดีครับ
เพื่อถิ่ม
ขันหูจังสีมาเก็บตะโดนเหรอ ดงทั้งนี่
เขาว่าเอา
ดอกงามๆเลย
เขาดึง
เห็ดกอดอกหนึ่ง แข็ง ลูบดินออกจากน้อย ขนาดออกเถาแล้วยังดอกแข็งเหนียวดีครับ บ่แตกบ่หักเด่น เห็นไหมมีแต่ดอกงามๆไหมสีสัน เออมีอยู่มีอยู่ โอ้นี่นี่เดี๋ยวเอาเห็ดดอกนี่ก่อนเห็ดก่อดอกนี่มันคืองามคักแท้นี่ไหม เออเดี๋ยวไปมึงเดี๋ยว พาดดอกงามคักดอกนี่ไหม งามคักงามเนี่ยดอกโอ้ผุ่นปลาบูดเป็นปลาเลยผุ่นผุ่น เออ เป็นปลาเลยหมู เป็นปลาเลยมาเก็บให้แน่ มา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  นี่ เป็นปลาเลยเห็ดกอครับมีแต่ดอกงามๆไหม นี่เห็ดที่อยากได้มื้อนี้ เห็ดที่อยากได้มื้อนี้เต็มเลยผุ่น ผุ่นแดงไปอยู่ผุ่น เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเห็ดกอปลานี่ก่อนดอกงามคักงามเนี่ย โอ้ย ดอกงามคัก
อืมเพิ่นดอกบักงามเลย ตา อุ้ยงามค่ะ
เข้ามาแป๊บเดียว
แป๊บเดียวได้สิเต็มตาแล้วพี่น้อง
พุ่นดอกหนึ่งพุ่นดอกหนึ่ง
แป๊บเดียวสิเต็มตาแล้ว
มีแต่เห็ดกอครับมีแต่เห็ดกอดอกงามๆเลยบัด
อืม พุ่นน่ะ อุ้ย
อืม
งามค่ะผีเต็ม แข็งอยู่แต่ว่ามันบานเนาะ
เดี๋ยว
อืม งามคักนี่เดี๋ยวพอดีเลยดอกนี่โอ้ยโอ้ย ดอกนี้ว่างามแต่ก็ต้องเป็นมัน
พุ่น เป็นปลาอยู่พุ่น
โอ้เถา โอ้ไฟว่าได้เลยเฮ็ดก็เถาเต็มปลาเลยคุณน้องแล้ว
มันเห็ดเขาไข่ไหม
ไป
บาน บานหมดเลย
เจ้าพ่อเอา
อุตวันดอก ดงทั้งนี้เห็ดคือแข็งเดี๋ยว
ดอกทางนี้เฮ็ดดอก
ดอกเห็ดแข็งดีไหม บ่แตกเร็วไหม
เฮ็ดดีดีๆนี่แต่ดอกงามๆเพื่อเพื่อเพื่อ
พุ่นเด้ พุ่นเดี๋ยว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 เบิ่งน้ำในดอกนั่นไหมคืองามแท้
พี่มาเอาเนี่ย
เบิ่งน้ำในดอกนั่นคืองามแท้บานเดี๋ยวว่าแต่ตาไกลๆบานเถลออยู่แท้
เต็มเลยผมใช้ไป
พุ่น
นี่
พุ่นเป็นปลาอยู่เห็ดเขาไข่ไม่ใช่ปลาเห็ดเขาไข่
เห็ด เต็มเลยมีแต่เห็ดเลย กินได้อยู่
ไม่ใช่ปลาเห็ดเขาไข่ต้นโอ้ย
กินได้อยู่ดอกเนาะงามอยู่ คุณน่ะ
เห็ดปวกอีกดอกหนึ่งครับเห็ดปวกเห็ดปวก ครับเห็ดปวกขาดำ เห็ดเห็ดตั้งนี่มีแต่ดอกใหญ่ๆเนาะครับ ดอกใหญ่ๆเลยเห็ดตั้งนี่ ถึงสิบานแต่ว่าดอกแข็งดี นะครับบ่แตกว่าหักง่ายเลย แต่ดอกแข็งๆก็เป็นเตาอยู่ครับ ครับเห็ดไข่สองดอกดอกตูมดอกบาน โอ้แข็งดีครับ เป็นแต่อยากมาเก็บอีกอยู่ครับเห็ดมีแต่ดอกแข็งแข็ง แข็งแข็งแก่นๆเลยครับ ดอกงามๆเห็ดกอคือเก่าครับ เห็ดกอคือเก่า
อย่างนั้นบ่มูลมันบ่มูลมันบ่มูลง่ายเฮ็ดอันนี้บ่มูลโอ้เดี๋ยวหาตรง
พุ่นน่ะ เต็มตาแล้ว เต็มตาแล้ว มีแต่เห็ดกอดอกงามๆเลย แดงจึงครึง เต็มตาแล้วตาหนึ่ง
เอามาได้น้ำมานั่นเอาเอาไว้นี่เอา
โอ้ยขาเห็ดเขาไข่ไหม ฝนตกห่ำดำปื้อๆเลย ดอกนั้นงามอยู่นั่น นี่ดอกนี้บ่เอาบ่โอ้มันเหลืออยู่เปียงเดียว
แต่มันเปียงเดียวมันแข็ง
โอ้นี่แม่เฒ่าหมดไหม เฒ่าหมด มึงบีบมึง พุ่นน่ะทานขนาดดอกเฒ่าๆบีบบีบยังบ่อยากแตกอยู่
เท้าอยากได้เฮ็ดอันอันนี้ดอกบักงามนะ
เหนียวดีครับ นี่เอาดอกตุ้มๆบัด
ได้เฮ็ดเปียดอกบักงามนะ โอ้เท้า เฒ่า เฒ่าค่ะแต่ว่าเนาะ
ใช่ล่ะโอ้งามคักดอกสองดอกนี่เห็ดกอ
ดอกอยู่น้ำกันเลย
เห็ดกอดอกแดงยิ่งครึ่งเลย
อืม
ใส่หลังมัน
อืม อืมดอกหนึ่ง ไอ้ดอกนี่บ่ค่อยอันนี้ขาเฒ่า
อืม
เอาบ่อ่อนบ่เอา
อ่าพุ่นน่ะ ป้าเห็ดกอคักๆเลยนี่
คุณ เฮ็ดอีหยังคุณลมปางงางไปเงิงอยู่
พุ่นเป็นป่าเลย
เฮ็ดเฒ่าก็มี เฮ็ดบ่เฒ่าก็มี
เห็ดกอเป็นป่าไปเลยพุ่น
เฮ็ดเฒ่าก็มี
หลายแต่เถาอืมหลายแต่ดอกเถาเอาแต่ดอกที่งามๆ
โอ้เฒ่าอยู่ โอ้ยถ้าแม่นมาหมอ
เป็นป่าไปเลยพุ่น แดงจึงครึ่งเต็มดินไปอยู่พุ่น พุ่น แนมก็สิบ่อาจสิบ่ชัดปานใด
ได้แล้วล่ะ
หักซ้ำโอ้ย ดอกงาม
โอ้ยมันเฒ่า เฒ่าเพียงหนึ่ง โอ้ยแต่แม่นมากของบ้านก็ถือว่า มันถือฝน
ป่าเห็ดกอเลยครับมื้อนี้ นี่ดอกหนึ่ง โอ้แข็งคัก
โอ้ยกูกเอาแน่ว่าเอาแน่คือกันเหรอกู
นี่อีก
นาเอาตามาพี่เนี่ย ถือเป็นตาเลย เฮ็ดมันเฒ่า
เห็นมันเฒ่าหลายคนบ่เห็น ก็เลือกเอาแต่ดอกมันงามๆนั่นละ
โอ้ย
ปาดเป็นป่าเลย
พี่
พุ่นห่อเสือเลยบาดนี้
ตาบ่ โอ้
มึงนี่ล่ะ
หลายคักหลายแน่พี่น้อง
ป่าเห็ดกอครับป่าเห็ดกอ
ตาเห็ดบ่ หาคักเรียกเอาดอกงาม
พุ่นน่ะ พุ่น ไปอยู่พุ่น พี่ทั้งพี่ครับบืดเต็มเลยทั้งพี่ ปาดมีแต่เห็ดกอเด้อครับนี่บ่แม่นเห็ดแดงเด้อนี่ พุ่น
เห็นป้าเห็ดตัวมีแต่ดอกเขาเต็มเลย
งามคักงามแน่
ที่ว่าถ้าเอา
อืม หนึ่งกินแซ่บว่าสัน หวานดี
โอ้โหเนาะ เออสิ
เที่ยวภาชนะใดดอกเถากูนี่ก็เอา
เออ
โน่น
บ่แม่นสิแล้วว่า
เป็นหมู่เลย มันมีแต่ดอกมันเดียวเดี๋ยวเดียวดอกนั่นไหม คืองามแท้ นี่
ดอกบักงามเลยสิ
หลังมันหลังมัน อืม
งามคักงามเนี่ย
พุ่นนี่นี่นี่
ดอกงามงาม
มันอยู่ใต้
โอ้บางที่
พุ่น
โอ้ยไปแม่ลุงสิ ตูยังเอา
นี่
นี่ถือว่าบ่เฒ่าได้นี่เนาะเจ้าเนาะ
อืมอืม
ถือว่าบ่เฒ่า
นี่
เออนี่ได้เฮ็ดของเรามา
ดอกงามๆ
แต่สายพันธุ์เดียวกันเหรอมันมีทางดอกงามซื่อๆที่มันเข้าไป
ถอยมาถอยมา
สายพันธุ์เดียวกันน่ะละ
ขาขาวคือที่อายบายน่ะ
เออมันดอกงามซื่อๆตัวนั้น
อืม เพราะตัวนั้นมันขาแดง
ดอกง่ายดอกงามแหมคืออยู่ภูเขาแหม
โอ้ตัวนี้มันขาขาว
ขาขาวมันสีแสบ ขาแดงจักสีแสบบ่แสบแล้ว
หรือว่าแม่นเห็ดบวกบ่
ปาดเห็ดเขาไข่ไหมสมาดอก ใหญ่คักแท้หั่น ดอกตุ่มๆใหญ่ๆไหม ปาดสมางามแท้บัด
ดอกเดียวนึงว่ามันคือ
โอ้ยงามคัก ตุ่มๆงามๆเลย
ดอกบักงามเลย
ปาดพอปลาเห็ดมันปูอีกเหรอ พุ่นน่ะ ทั้งพี่ละเออ นี่ ปลาเห็ดมันปูเลย ยาวไปอัดลาดเลยปาด ปลาเห็ดมันปูเลยพุ่นน่ะ พุ่น ยาวเข้าไปทางในบักยาวเลยเห็ดมันปู เห็ดไข่ดอกหนึ่ง เห็ดน้ำหมากงามๆครับ น้ำหมาก ครับดอกกำลังงามๆ อีกดอกหนึ่ง เอออยู่ในอุ้มใหม่พี่ อันนี้เห็ดกอครับนี่ เห็ดกอ พุ่นอยู่ทางในอีกพุ่น ใต้ใบไม้ คือเต็มตามากมาสู่คนแท้ล่ะ <laughs> เห็ดก็งามครับดอกงามแน่เต็มตาเลย ตาดีแดงกูมู นี่ครับคือผลงานมื้อนี้ครับ เห็ดกอได้หลายแต่เห็ดกอครับ ดอกงามๆเลย งามคักงามเนี่ย เห็ดเขาไข่ก็มีแต่ดอกตุ่มๆกำลังตุ่มๆงามๆครับเห็ดเขาไข่ได้หลายอยู่ครับ นี่ก็เห็ดทานไว้ถ้าป่นย่างมักเลยครับถ้าป่นเห็ดทานนี่ครับย่างแซ่บดอกกำลังหวานๆนะครับก็ถือว่ามาเนาะครับมื้อนี้นี่เห็ดอันมันปูเก็บเอาอยู่หน่อยหนึงนะครับ ครับสรุปแล้วก็คือคือถือว่ามาเนาะครับมื้อนี้ไปดงไหมนะครับไปดงที่เขาว่าเห็ดกอหลายๆล่ะมื้อนี้ราคาเห็ดกอไหมใหญ่ครับเห็ดเขาไข่ก็มีก็ดอกกำลังงามๆเนาะมีขาใหญ่ๆเห็ดเขาไข่ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้อีกเช่นเคยนะครับก็ขอฝากให้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปวิดีโอต่อไปเช่นเคยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับพบพ้อกันคลิปต่อไปครับ